บางบาง
แบมแบมเปิดรถได้บ้าง
เออ บัง อับดุลเอ้ยเอ้ยถามอะไรตอบได้ ได้ <laughs> เป็นเชือกแรกในประเทศไทยอีกแล้วนะครับ เอ้ยไม่เชือกแรกหรอกเชือกแรกในซุ้มดีกว่าไม่อยากในประเทศละ ที่มี
มา
ที่มีนี่เป็นของตัวเองนะครับ
มามามา
อืม ดีไหมครับ ประมาณชอบกินอ้อยกรอบวันนี้มาก นี่น่าจะเป็นน่าจะจะใส่ไปงานนะนี่นะ งาน ใส่ไปงาน เดี๋ยวแบมขี่ไปแป๊บนึง เขาก็หน้าตาเหมือนผมอะนะบัว นี่เขาพูดเลยนี่ผมปลูกต้นไม้แล้วนะแม่ รู้สึกจะเหี่ยวๆไม่รู้เป็นไร ผมปลูกไว้นะครับ ฝนก็ ไม่ค่อยตกนะ แต่ก็เกิดอยู่ปลูกไว้ประมาณ โอ้ โอ้โหต้นนี้ทำไม เฮ้ยถอดปอกงานแล้วเฮ้ยเฮ้ย ถอดปอกงานแล้วเฮ้ย โอ้ ปอกงาชิ้นแรกของบัวนะ ถอดปอกงาแล้ว มันชัดไหมอะ เอฟ ซี ว่าชัดไหม เดี๋ยวไปถ่ายนู่นก็ได้นู่นตัวเขียวๆนู่นนะ เดินไปข่มดาวก่อนแป๊บนึง บอกดาวทำชื่อให้พี่บัวเลยเขาสั่งตีที่ไหนครับผมจะได้สั่งตีอีก แกตีมาให้เองเลยเหรอ แกตีเองเหรอบ่
ออกทุนให้น้องที่ทำน้องที่ทำอันเนี้ย
อ๋ อ
ได้ฝึกมือด้วยให้น้องทำด้วย
อันเท่าไหร่ครับ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบเหรอครับ คุยหน่อยนะเย็นเนี่ยนะโอเคปะ
อันนี้หลุมขุดไว้เนี่ย
แล้วผมจะปลูกต้นไม้ไง เออ รอแท้เออ เออ
ป้า
เฮ้ยเล่นปอกงาละ เขามี เขามีป้ายชื่อด้วยนะบัวบานเดินหุ่นนะ
ดุน
อับดุลอับดุลผมนี่ จะแบบอับ ดุล
เอาดุนหันมาก่อน
ยาว ไปนิดเขาเขาใส่กันอย่างนี้นะครับที่อินเดีย
เล่นมา
เดี๋ยวเจ๊เจ๊ถ่ายรูปนี้นะ คุณอยู่ข้างหน้า
ไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มันย้อนแสงฝั่งนี้
ฝั่งไหน
ทางทางนู้น
อ๋อ
เห็นคนสูง
ถ่ายรูปเป็นลูกถ่ายรูปเก็บไว้นะลูก
สูงยกด้วย ยกดิ สูง ยก
เดี๋ยว
สูง สูงบน ยกขา
อาบังอะนายต้องใส่หัวด้วยอาบัง
ยำด้วยแหน่ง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 
อืม
เอาฝั่งนี้
สูง
อาบังนายต้องใส่หัวด้วยนะลูก
รู้สึกว่ามุมบะบัวบานจะหล่อฝั่งฝั่งขวา
เอารุดดากแล้วบัด
อืมดากรถ อ๋อคนเด็กขึ้นรอเถอะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปอกงาลูกอย่าไปดึงออกเรียบร้อยครับแหม่ ดึงออกแต่ฝั่งขวามือนี่ ดูดูไม่ยอมไม่ยอมใส่เลยนะ
ปะปะ
อืม
เอา
เขาเขาเขาใส่กันอย่างนี้นะครับ ประเทศอินเดียเขาก็ใส่กันอย่างนี้นะครับใส่แบบ เป็นยานดึงปอกงาลงอีกแล้วตกอีกแล้ว ใครล่าไปเสีย ล่าสุด
บัวบานหล่อมุมขวาว่ะ
เอาเอา
หล่อฝั่งขวา
เป็นไง
อืม
บัว บัวเล่นสงครามประสาทแล้วนะ
ปะ
อืม
บัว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 
บัวบัวดึงลงแล้วบัว
หลุดเหรอเกาะตลอดเลย
แล้ว ผมว่าจะไปมาดูจัดจานเอ้ยพี่เลิศจะมาเบิ้ง ผมว่าจะไปมาดูจัดจานเอ้ยพี่เลิศจะมาเบิ้ง มาเบิ้งมาเบิ้ง ดาวต้องมีดินี่ ดาว แม่จะไปคมขวัญดาวนี่ ดาวต้องมี นะครับดาวต้องมี มาพอดีนะครับภาพชัดเสียงชัดดีไหมครับ เดี๋ยวเจริญเห็น ไอ้ ที่ใส่ข้างหน้าแล้วจะอึ้งนะครับ
โอ้ใส่ข้างหน้าเลย
อืม
มีปอกงาด้วย
มีปอกงา มีป้ายชื่อพร้อมนะ
บอกทำไมมีเพชรด้วยครับ
เออช้างอินเดียเนาะ
ฮะ ทางอินเดีย
ดูวะดูดูข้างหน้าเห็นแล้วแบบดาวอยากได้เลย จับนี่ไว้นะจับตรงนี้ไว้มันจะเอ้ยเลยมาพอดีนะครับ มาแล้วจ้า เอ้ยเลยมาพอดีนะครับ มาแล้วจ้า ปอกงานเราหล่อมาแล้วจ้า กับปอกคอ จอดจอด หมุนจังเลยเน็ตไม่ดี เอฟ ซี มาแล้วชัดไหมจ๊ะ ไปข่มขวัญน้องดาวนะ
ทางอินเดียตัวไหม ทางอินเดีย
ดูไม่หมุนชัดไหมครับ ชัดดีไหมฮะ
มีตังตกใจไหม
จะได้กระขาดู
ชัด
แน่
เออ ขาตกบ่ ล้อคักขนาดอีแม่วะนั่นๆถอดปอกง่ายอีกแล้วเออไม่ถอดปอกง่ายแต่หน่อยไปนะ ถอดแต่ข้างขวานะข้างซ้ายไม่ถอดนะ แปลกเราอ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปข่มขวัญน้องดาวก่อน อืม เดี๋ยวเขาก็จะพาไปหาเลือดอยู่มั่งตอนเย็น ผลไม้เขานะ ไปดูดากบัวสิ โอ้โหเท บัวเตะชุดอ่ะ อืม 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 สุดยอดเลยไอ้หนู คุณพี่อะไรนี่แหละครับน้าน้าหมากบันเทิงนี่แหละครับเป็นคน ตีมาให้นะครับ ไปข่มขวัญน้องดาวก่อน บอกงานอยู่ครบไหมอยู่ครบครับทั้งสองข้างอาจจะมีหลุดบ้างสักเป็นช่วงเวลา ถือว่าช้างอินเดียเราจะเอาไม่อยู่ครับไม่ค่อยฟัง เอ้ยนายจะไปไหน ฉันจะไปข้างหน้า เราเป็นเพลงดีดพิณตริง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  เว้ยรู้งี้เปิดเพลงอินเดียให้ฟังละ โอ้โห เนวอนไอ้เบิ้งสร้างขอยไม่หอดซื้อบัวบานเลยเหรอ
ปะ
เออ ผู้ใดเห็ดมาหายคืองาม
เอฟ ที เอฟ ที
สวยแต่ว่า
บัวบานเออ
โอ้ ฮะ
เอามาโซ่ดอกดาวเบิ้ง
ฮะ
สวยแต่ว่า
เทน้องดาวอยากได้น้ำ ไปไปไป <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดาวตัวอย่างวะ ว่าอินเดียมาจากไสวะ น้ำหมากเฮียมาแล้ว เออ เซ็ต เซ็ตแท้เซ็ต เซ็ตแท้ดาวหันดากให้แล้ววะ
เอา
เออบาวอินเดียมาจากไสวะ อืมปอกงานก็เท่นะวะ คนอาบังอาบัง
เออ
อาบังบังอีหลีบังบังดาวมิดเลยอาบังวะ
มามามา
อืม
ไปละ
ดาวงง
มา บัว
ยังยังชัดอยู่ไหมครับ อืมรู้สึกได้ อืม ไอ้อ้วน อืม อืม ดาวเอาไปลูก
เดี๋ยวไปแก้ผ้ามาดูดู
เท่ดีเด้
มามามา
เออ
ถอย
ดาวบอกบังอะไรวะปล่อยเงินกู้หรือเปล่าเนี่ย มาหารักกินไผ่เขาเนี่ย
แสงแดดขึ้นสีเหลี่ยมดีว่ะ
อืม
ห้อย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 
เข้าเข้ากับสร้อยพอดีครับสร้อยทอง
เอาเออเข้ากันเข้ากันดีว่ะ
อืมนี่ดาวแล้วก็ตีให้จากลูก
อยากได้อยากได้
ใส่ได้ครับใส่มาอ้างดาวเฉยๆครับ
มันงามเลยมันงามเลย
ไม่ใส่มาอ้างดาวเลยนี่ ใส่มาอ้างดาวดิ เป็นเป็นเหมือนช้างอินเดียเลยตะลึน
อืม
ใส่ป้ายชื่อเลยครับ ไม่ค่อยชัดแต่ดูได้อ๋อ
มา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 ขอขาด
เอา Wi-Fi บ้านนี้ล่ะ Wi-Fi บ้านนี้อะ
ถอย
อืม นามัสเต
ไม่มี YouTube หรอ ไม่มี YouTube หรอ
ไม่มีโหลดเอา โอ้
ของคุณอุ้ยเขาส่งมาให้
แมนของ เอฟ ซี ส่งมาให้
บอกคุณอุ้ยไหม คุณท่านมามา
ส่งอย่าง
ชุดนะเออขอไปขอไป
ชุดอ๋อของพี่อุ้ยนะ
เออ
มันตัดอยู่คนวะ
นี่เดือนนี้
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้ เดี๋ยวว่างๆจะทำให้น้องดาวด้วยเด้อเขาว่า
ครับครับครับ
เออเท่เลยครับ
เสียดาวก็เสียบัว
มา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 
เสียดาวบัว
ไอ้ไปเจสกาเขา
มามา
เฮ้ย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 เอายืมใส่วะลูกลองเอาเอาไปของดาวเห็นปะ
หอยหอดขา
โอ้ยมาอยู่ในกระปันลิงเลยบ้านี้
เอา
อ่าบางนางก็ส้นพีไว้เอาบ้านี้ อ่าจับง่าบ้านี้โอ้ยอย่าไปอยากได้
เดี๋ยว
ปอกง่าเขา
เจอเจอออกว่าของดาวให้ไหนวะ
มามา
ลูกของดาวให้ไหนวะ
มา
เจียวสองนึง
เฮ้ยมันอ้วนอ้วนจนเฮ้ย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 โอ้โหเห็นหนาใส่อีก โอ้โห ลอง
เฮ้ย ง่า
เออเฮ้ยเฮ้ย ใส่เมืองวะ
แต่ก็ง่าไปเย้า
ลองลองใส่เมืองนะครับ
อ่า
แล้วถ้า เอฟ ซี บอกจะทำให้น้องดาวด้วยลองใส่น้องดาวดูว่าจะเป็นยังไงครับ
เสียดาว
<laughs>
เสียดาว เอ้า
เออ
แล้วไปจะอะไร
<laughs> นี่น่ารักดีนะ
เกาะเลยครับเกาะเลย
โอ้
โอ้ตกใจยังล่ะ
มาพูดไปสิ
เราผลโพ่นะ ดาวบอกเอียงว่าตกใจเหมือน โอ้
ใส่เราอุปาอยู่ใส่เรา
ใส่ยันยันหรือก็ใส่ใส่ยันยัน
แต่นั่น
หลากดินนี่แหละ
โอ้คนนี้คนสูงคนนี้คนเตี้ยเนาะ เอา ใส่ละ
ดึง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 
เอา
โอ้โหอย่างรอครับน้องดาวโอ้โหเดี๋ยวต้อง ซีทำให้น้องดาวด้วย
นั่งนั่งมึง
นั่งเลยเทไปเลย
นั่ง นั่งมึง
จะเขียนว่าดาวมงคลเป็นรูป
เอาบอแมนให้นั่ง
ทำวิคเนตโอ้โห
นั่งนั่งนั่งเออ เอา action นั่ง
เออ
เอาเอานั่งแบบเตี้ยนั่งแบบเตี้ย
โซ่รูปหน่อยโซ่ เออโอ้โห
อ่านั่งแบบเตี้ยเออเตี้ย
เหมือนเสียเลย คือคือเออคือคืออยากได้ต้องมาเร็วๆมานะเออเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอามารุดอีกเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งไหมเนาะ
โอ้ยเนาะ
เออเออเออเสือดาวเออคือคือเลยล่ะ
เฮ้ยนั่งดีๆไอ้แอปน้ำ
หนึ่งสอง
เฮ้ยแอป
หนึ่ง
ด้วย
แอป
แอป
แอปโอ้โอ้ออกออกมา
โอ้ใส่ไฟใส่ไฟได้
ออกมาแบบเออมาคือมาคือมาคือเอานี้เอานี้ อยากได้ของเจ้าของมานะ ของบักบัวถอดออกไป เออถอดบัวถอดออกไปเออ
อืม
เออ
นะพอตัว
มา
เดี๋ยว เอฟ ซี ทำมาให้ดาวนะครับน่ารักน่ารัก
ปะปะ
โอ้คืออะไร
งามอยู่ตัวเลย
ใส่ออกงานเลย
ปะ
อืม
ปะ
เสียบัวกับเสียดาว
เออ คือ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 
เอาก็ใส่ปิ้นของ
โอ้ จะดึงออกทำไม
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นการเล่นนะลูก
ตรงพี่บัวไอ้พี่บัวขึ้น
ไม่มีครับใส่มาอ้างน้องครับแล้วก็จะใส่เดินกลับ แค่นี้ครับผมเป็นการเดินไปในตัว
เอ้า
เอฟ ซี มามาเทดาวมาเท
มาเถอะมาเถอะอ่ะเอาจับไปพี่บัวแล้วเอาเอาไปพี่บัวเก็บ
อืม จับให้มันดอกมันแทงมันเตะไข่มันนั่น
ไหนพี่บัวอยู่ไหนมาพี่มา
เออ
ฮะไอพี่เอาพี่เอาพี่เอารับเอา
มันสูงเก็บ
เออ
รับเป็นบอล
เก็บ
เออเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
เก็บมาเก็บมา เก็บมา
ไปเอาดอกของบัวเอานะเออ
มาสูง
เออ
เอา
เออ
มามาเนี่ย
เป็นเป็นสนิมสนิมเขาเรียกว่าสนิมทองเหลือง
มา
เป็นสีออกอันนี้
มา
เยอะอย่างเท่อะดาวอะ อ้วนเด้ เอาวันนี้มาย่างวะลุง
ไปอยู่เดี๋ยวลุงกำลังยางภาพยนตร์
ไอ มาจะมาแล้วบ่มาแล้วเดี๋ยว
ผมขอมัดมือแล้วได้คะแนนดีได้ค่าเทอมเด้อพออะไรมาเฮ็ดงานสมือมาทำความสะอาด
โอ้ ไปเดี๋ยวผมเดินกลับนะครับ
ไอ้ที่เอา
ไปนั่นบ่นี่
ไปย่างไป